สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ ก็คือเราจะออกโค้งสุดท้ายนะ ในวันนี้แล้วก็มาสรุปตัวเลขนะครับ เพื่อให้เรารีบไปซื้อหวยรัฐบาลก่อนที่เจ้ามือจะอั้นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดคราวนี้นี่นะครับ ก็จะมีความสำคัญนะ เพราะว่ามันยังอยู่กับเรื่องของดาราศาสตร์นะฮะดาราศาสตร์ตอนนี้มีดาวที่กำลังจะขยับนี่นะครับ นะในเฉพาะตอนเอาหวยออกเนี่ยนะก็จะมีเลข พระจันทร์ก็คือพระจันทร์ใกล้โลกหนึ่งก็คือเลขสองนะครับ แล้วอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่ว่ายังสว่างสดใสตั้งแต่วันที่เนี่ย ยี่สิบสี่นะ อ่า มาเป็นต้นมานะครับวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นมาเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็จะกลายเป็นว่าพอถึงสิ้นเดือนนะครับมันก็ยังมี แนวโน้มที่ยังจะมีความสว่างสุกสกาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะ สิบสี่ กันยา สองครั้งเนี่ย พระจันทร์มันจะบังพระศุกร์นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่บังกันนะครับเมื่อมันยังไม่บังกันเนี่ยก็คือสองยังมีบทบาท หกก็ยังมีบทบาทนะครับแต่ตัวที่จะเป็นตัวชูโรงเลยจริงๆเนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นข้างบนก็จะมีเลขห้าถ้าเป็นข้างล่าง ก็ยังจะมีเลขสองเหมือนงวดวันที่สิบหกเลยเพราะว่ามันอยู่ในเดือนเดียวกันนะครับเมื่อมันยังอยู่ในเดือนเดียวกันเนี่ยเดือนนี้มันออกสามครั้งใช่ไหม มันก็เลยจะมีเลขซ้ำๆกันนะครับ ซึ่งผมคิดในใจด้วยซ้ำไปว่าอาจจะตลกตลกก็ได้นะ คราวที่แล้วออกสองหก สามเอ็ดกรกฎาคมออกหกสองใครจะไปรู้ <laughs> ใช่ไหมอ่า สามศูนย์ออกไปแล้วคราวที่แล้วยังออกศูนย์สาม สามศูนย์ก็ยังออกอีก มันก็จะวนๆอยู่แค่นี้ครับนะ นั้นแล้วถ้าจะให้เอาหวยกระดานมาโชว์นะครับเอาหวยกระดานมาโชว์ก็คือ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าอันนี้นะเห็นไหม ถึงแม้ว่าตารางเก้าช่องนะครับตารางเก้าช่องจะมีเลขเยอะนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีดูครับก็คือคุณเอาเลขห้าเป็นตัวตั้งข้างบนนะเอาเลขห้าเป็นตัวตั้ง แล้วคุณก็วงนะอาจจะเป็นห้าอ่าแปด นะ สามแล้วก็ห้าแปดศูนย์ห้า ห้าสองศูนย์ห้าสี่เก้าห้าสี่หกเห็นไหมสี่ห้าหกเห็นไหม มันทะแยงไปทะแยงมาไงทั้งแนวนอนแนวตั้ง แล้วก็แนวทะแยงเห็นไหม มันก็ได้แค่สี่ห้าชุดนี้แหละไม่เยอะหรอกนะครับถึงแม้ตัวเลขมันจะดูเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสวยทุกตัวมันเข้าทุกตัว แต่มันมีวิธีดูอย่างที่บอกก็คือว่า ข้างบนเอาห้าเป็นตัวตั้งนะครับเมื่อข้างบนเอาห้าเป็นตัวตั้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็ ทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงบนทะแยงล่างมันก็จะได้ออกมา สี่ห้า ชุดแล้วเราก็เอามาซื้อข้างบนได้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับเอาสองเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่าจันทร์เนี่ยนะมันยังใกล้โลกอยู่เมื่อจันทร์มันใกล้โลกเนี่ยเอาสองเป็นตัวตั้ง พอเอาสองเป็นตัวตั้งเราก็สามารถที่จะเอามาจับคู่กับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะแล้วก็แทงไปกลับสิบเก้าประตูนะครับ สิบเก้าประตูเนี่ยเราถึงตัวเราซื้อตัวละบาทก็สิบเก้าบาท มันจ่าย หกสิบบาทบาทละหกสิบบาทยังไงก็เหลือยังไงก็กำไรนะครับนั้นแล้วไม่หนีประเด็นแน่นอนเพราะว่าผมเทียบแล้วทั้งดวงไทยแล้วก็เทียบทั้งยูเรเนียนนะครับว่า ข้างล่างสองมีบทบาทนะครับข้างบนห้ามีบทบาท แล้วถ้าจะวิ่งอ่ะก็วิ่งบนห้าวิ่งล่างสองนะครับยังไงยังไงก็จะเข้า ยังไงก็ไม่หนีครับนะเพราะว่าเราได้เช็คแล้วเช็คอีกนะครับ ก็ อย่าให้มันพลาดอย่าให้มันผิดไปจากนี้เลยนะครับผมเองก็เล่นเหมือนกันนะครับ ได้ก็ได้เหมือนท่านท่านผู้ชมนะครับทั้งแฟนๆคลับเวลาเสียผมก็เสียเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรากำลังเรียนรู้นะครับวิธีที่จะคำนวณนะครับตัวเลข การโคจรของดาวบนฟ้านะแต่ก็จะมีเรื่องมาเตือนนิดนึงนะครับว่า สงครามกำลังจะเกิดขึ้นนะครับสงครามกำลังจะเกิดขึ้นข้าวยากหมากแพงกำลังจะมามีเงินก็เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยใกล้ถังแตกเต็มทนแล้วนะครับทุ่มเงินลงไปในเรื่องสงครามเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับแล้วยังต้องเลี้ยงทหารทั่วโลกที่มีกองทัพอยู่ทั่วโลกนั้นแล้วเนี่ยเขาพิมพ์เงินออกมาไม่จำกัดอย่างนี้นะครับเงินเขาก็เลยเสียแล้วเดือนสิงหาเนี่ย จีนกับรัสเซียจะประชุมกันทำเงิน ซี บี ดี ซี ออกมานะครับนั้นเงินของเขาเนี่ยเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเขาก็จะเลิกใช้ เปโตรดอลลาร์เงินดอลลาร์ก็จะกลายเป็นเศษขยะนะครับเป็นแบงก์กงเต็กนั้นแล้วเขาก็ยอมไม่ได้ไงครับพอเขายอมไม่ได้เขาก็ต้องรบรบเพื่อล้างหนี้ดังนั้นแล้วพอเกิดสงครามขึ้นมานะครับ นะมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยก็จะพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย นะ ข้าวยากหมากแพงมีเงินก็ต้องเก็บไว้ใช้นะครับนะอย่าไปลงทุนอะไรเลยในช่วงนี้นะไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องลงทุนทำอะไรทั้งนั้นเก็บตังค์ ถ้ามีเงินเหลือทำอย่างไรซื้อทองครับ รบกันโป้งเดียวนะครับ ทองพุ่งกระฉูดเลยครับนะ ต่อให้ประเทศไทยจะเลือกตั้งนายกได้ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะไม่ต้องสนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมสงครามมานะตอนนี้เรื่องใหญ่แล้วครับนะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า อเมริกาจะมีการเลือกตั้งเนี่ยกลางปีหน้าดาวมฤตยูเข้าพบการเงินโลกพอดีนะครับก็ถึงถึงเวลาการอวสานของการเงินโลกนะครับโลกจะเปลี่ยนแปลงไปนะ เงินตระกูลดิจิตอลของกลุ่มบริกที่เอสที่จีนกับรัสเซียเนี่ยนะครับเขาร่วมมือกันสร้างการเงินโลกขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นที่ยอมรับมากกว่าเงินอเมริกาอเมริกาจะต้อง สูญเสียความเป็นเจ้าโลกไปแล้วก็ มีการรบกันเพื่อที่จะล้างหนี้ มีปัญหาแน่นอนครับ นะยักษ์ใหญ่รบกันนะหญ้าแพรกอย่างพวกเรานะก็แหลกลานนะครับโดนเหยียบย่ำทำลายไปโดยที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้นั้นแล้ววิธีที่จะเซฟตัวเองก็คือ เก็บเงินเอาไว้นะครับเก็บเงินเอาไว้มฤตยูมันจะเด้งหน้าเด้งหลังนะ และภายในแค่กลางปีหกแปดนะครับหกหก หกเจ็ด หกแปดเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ มฤตยูจะเข้าไปอยู่ในที่ราศี นะ พฤษภการเงินโลก เจ็ดปีครับผม ถือว่ากลางปีหน้าเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าจะมีเงินใหม่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ แล้วทุกคนในโลกใบนี้ก็จะหันไปทุกประเทศก็จะหันไปใช้ เงิน ซี บี ดี ซี ของเงินดิจิตอลของของกลุ่มบริกนะครับแล้วก็เริ่มเทดอลลาร์ออกมานะครับแล้วก็เริ่มสะสมทองนะครับ นั้นแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นสงครามนะครับมันเป็นการแย่งกันเป็นใหญ่ นะนั้นแล้วประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงนะครับหืออืออะไรก็ไม่ได้เนี่ยเราต้อง อัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับมีเงินเก็บไว้ มีเงินพอเหลือบ้างเก็บทองไว้นะครับ ถ้ามันรบกันขึ้นมาเนี่ยเงินมันไม่มีความหมายนะครับ มันไม่มีของจะซื้อครับแล้วมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทำไมสังเกตไหมครับฝรั่ง หลั่งไหลมาแต่งงานกับคนไทยเยอะเลยมาแต่งงานกับคนเอเชียเยอะเลยก็เพราะว่าเขาหนีตายมาจากยุโรปหนีตายมาจากอังกฤษอเมริกา นะเขาก็มาหาตรงที่ถูกๆอย่างในเมืองไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะมาหาตรงนี้นะสังเกตนะดีหน่อยนะครับอีสานเอ่ยที่ไหนเอ่ยเนี่ยทางเหนือเอ่ยมีแต่เขยฝรั่ง <laughs> นะครับนะก็แล้วแต่นะครับอันนี้พูดเล่นเฉยๆนะครับก็เรามีหน้าที่เป็นโหราศาสตร์นะครับก็เตือนเท่านั้นเองว่าเศรษฐกิจนะครับมันกำลังจะไม่ดีเงินทองจะยิ่งหายากนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเซฟตัวเองเอาไว้นะ เราเป็น นักวิชาการเป็นนักโหราศาสตร์เป็นครูบาอาจารย์นะแล้วก็สอนอยู่ทั้งที่มหาวิทยาลัย ยู เอ็ม ที ที่จังหวัดอุบลแล้วก็สอนอยู่ที่ราชภัฏสวนสุนันทานะครับ อ่าเป็นวิชาทางเลือกที่เข้าไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเข้าไปให้เป็นตัวเลือกเป็นวิชาทางเลือกให้กับนักศึกษาได้เรียนเพื่อที่จะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้นี่นะครับต่อให้เราอายุ เจ็ดแปดสิบ แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีเสน่ห์เพราะว่าเราเป็นหมอดูที่เราดูหมอเป็นนะครับคนก็จะเข้าหา คนแก่ไม่มีอะไรทำนะครับถ้าอยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อนคุยเนี่ยมันก็จะเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็จะเป็นโรคซึมเศร้าแต่ถ้าคนแก่คนไหนก็ตามหรือว่าเรามี วิชาความรู้ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเรามีวิชาโหราศาสตร์ติดตัวเนี่ย เราเอาไปเล่นหุ้นก็ได้เล่นหวยก็ได้นะครับนะเราเอาไปดูดวงก็ได้นะครับ ทำได้เยอะครับนะเพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้กำลังจะเข้าไปอยู่ในหน่วยงานราชการนะทั้งกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยมีทางด็อกเตอร์หลายคนนะครับผลักดันเข้าไปตอนนี้เริ่มแล้วที่ ยู เอ็ม ที ที่จังหวัดอุบลแล้วก็เริ่มที่ราชภัฏสวนสุนันทานะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มสอนแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้นะครับเขาก็จะเริ่มสอนกันนะก็ประกาศข่าวแค่นี้ครับส่วนผู้ที่จะ ดูดวงนะซื้อวัตถุมงคลนะครับแล้วก็สักยันต์นะครับสักปากสักคิ้วนะครับติดต่อ Ajarn Kitti Astro นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แปด สอง เก้า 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 นะครับ ตอกย้ำนะครับ โค้งสุดท้ายบนมีห้าล่างมีสองแล้วเราก็เอาหวยกระดานจับนะครับวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังขึ้นบนลงล่างนะครับ ทะแยงมุมแค่นี้แหละครับ สี่ห้า ชุดออกมาแล้วนะครับก็ได้สามตัวเต็งโต๊ดสบายมากนะครับข้างล่างก็เอาสองจับนะก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทุกคนนะครับ ดำรงตนอยู่อย่าอย่าประมาทนะอ่าอย่าใช้เงินแบบประเภทว่าอ่าวันนี้พรุ่งนี้นะยังไม่รู้เลยชะตากรรมเป็นยังไงแต่เราใช้เงินมั่วซั่วไปหมดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวขอให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยมีความสุขนะครับสาธุครับ